หลายคนเล่นโซเชียลมานานพอสมควรแล้วนะฮะ หลายคนพยายาม ทำพยายามสร้างตัวตนในโซเชียล หลายคนพยายามจะขายของพยายามจะนำธุรกิจตัวเองเข้าไปในโซเชียล มันอย่างนี้ครับ โซเชียลตอนนี้ปีต่อไปนี่จะแข่งขันกันสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Lazada ยี่ห้อ Shopee ยี่ห้อ TikTok อันนี้เนี่ยจะทำให้มีการแข่งขัน 3 บริษัทยักษ์เนี่ยจะทำให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นมากๆเลย ทุกแพลตฟอร์มจะไลฟ์ได้จะทำวิดีโอคลิปได้ จะขายของได้จะเป็นนายหน้าได้เป็นได้ทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ จะแข่งขันกันแรงมาก ไม่ว่าจะเป็น เว็บ แพลตฟอร์มที่ขายของทั้ง 2 แพลตฟอร์ม แล้วก็แพลตฟอร์มที่บันเทิงด้วยและขายของไปด้วยอย่าง TikTok ครับ นี่คืออนาคตของโลกโซเชียลของ Marketing โซเชียลนะครับ ตลาดการขายของจะยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะแข่งขันกันขย่มกันแข่งขันกันสนุกสนานมากครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเล่นโซเชียลอย่างมีเหตุผล แล้วก็ควรจะเล่นด้วยการที่สามารถจะทำธุรกิจไปด้วยได้ครับ